นิตยสารเจาะสนามนก นิตยสารของคนรักนกแข่งขัน ทั้งนกกรงหัวจุก นกเขาชวา และนกเขาใหญ่ คนรักนกแข่งขันไม่ควรพลาด วางแผงทุกกลางเดือน เจาะทุกสนาม เจาะทุกช่างกรง เจาะทุกบ้านเซียน เจาะลึกเทคนิคและวิธีการเลี้ยงอย่างถูกต้อง นิตยสาร6โล่คุณภาพ พบนิตยสารเจาะสนามนกบนแผงหนังสือทุกกลางเดือน ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับ ก็เรียกว่ายืนอยู่หน้าบ้านของตำนานตะขออีกท่านหนึ่งนะครับที่โด่งดังนะครับในด้านคุณภาพความสวยงามนะครับ ก็อยู่ที่นี่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปรู้จักนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวมะนังเองนะครับกรรมวิธีในการผลิตนะครับรวมถึงเทคนิคต่างๆนะครับว่ากว่าจะเป็นมาเป็นตะขอมะนังจะนะได้เนี่ยเขามีเทคนิคยังไงบ้างมีกรรมวิธีในการทำยังไงบ้างนะครับผมเชิญแอบตามผมเข้ามาเลยครับเดี๋ยวเราค่อยๆเข้าไปนะครับผม กำลังทำงานกันอยู่เลยนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือเป็น process หนึ่งนะครับใน process หมายถึงเป็นกระบวนการนะครับผมในการทำตะขอนะครับของช่างดังท่านนี้นะครับก็คือมะนังนะครับผมเดี๋ยวผมแอบเข้าไปสะกิดทักนะครับผม สวัสดีครับมะนังสวัสดีครับผม วันนี้เจอตัวจริงเสียงจริงนะครับมะนังตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย ทำอะไรนะครับผม
จำปาจำปา
อ๋อทำจำปานะครับเดี๋ยวอาจจะรบกวนเวลามะนังนั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องตะขอสักพักหนึ่ง
ได้ครับ
นะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ผมจะพาท่านผู้ชมเจาะรายละเอียดนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องการทำตะขอของมะนังจะนะท่านนี้ครับผมท่านผู้ชมครับก็ เดี๋ยวมานั่งคุยกับมะนังจะนะกันนะครับความเป็นมาของเรื่องการทำตะขอนะครับเทคนิคการทำตะขอต่างๆนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยตะขอของมะนังเนี่ย เรียกว่าตีกันไม่หยุดมือเลยนะครับผมแล้วก็เป็นที่ฮิตมากนะครับผมในตอนนี้ ก็อยากสอบถามมะนังว่าสาเหตุที่เรามาทำตะขอเนี่ยเพราะอะไรแล้วก็เราทำมานานแค่ไหนแล้ว
เราทำมาประมาณ 4-5 ปีครับ แล้วก็พอดีพ่อ ทำตะขอแล้ว
ครับ อ๋อพ่อทำตะขออยู่พ่อชื่ออะไรครับผม
บังหลีครับบังหลี
อ๋อครับผมบังหลี
ครับบังหลีแล้วก็มีน้องชายพี่ชายมาทำตะขอแล้วก็เราก็
ครับ
มาทำตะขอด้วยเมื่อก่อนทำกรง
เมื่อก่อนทำกรงผมจำได้กรงนกเขามะนังนี่โหดังมากแต่ปีหนึ่งได้สักลูกหนึ่ง
ครับผมปี
<laughs>
2 ปีใบหนึ่ง
ครับแล้วตะขอนี้เริ่มทำมาตั้งแต่ปีไหนนะครับผม
ก็ประมาณปี 46อะครับ46 47
ประมาณปี46 47นะครับผม
แต่ก่อนหน้านี้ก็ขายตะขอซื้อตะขอมา พอสมควร
ครับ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 
ก่อนจะ มายึดอาชีพนี้
อยากถามมะนังว่า ตะขอตัวหนึ่งเนี่ยจะทำขึ้นมาเนี่ยมันมีกระบวนการในการทำยังไงมั่ง
กระบวนการแรกก็คือ เลื่อยครับ
ต้องเลื่อยก่อน
มี ครับมีแบบแล้วก็มาเลื่อยตามแบบ
อ๋อมาเลื่อยเลื่อยให้เป็นชิ้นแบบนี้
ครับผม
อ๋ออันนี้เป็นหัวมันนะครับ
ครับเป็นหัว
เป็นหัวก็คือเลื่อยเป็นแบบนี้ก่อน
ครับแล้วก็มาตี
มาตี
มาตีลายเดี๋ยวจะตีให้ดู
อ๋อครับผมอ๋ออย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะมาตีลายด้วยเสร็จปุ๊บแล้วเราเอาชิ้นส่วนมันติดกันยังไงเอากาวทาเงี้ย
ครับ ใช้เงินครับ
ใช้เงินนะครับผมอ๋อ
ใช้เงินแท้
เงินแท้
ครับ
ซื้อของได้
ซื้อของได้ครับ
ไม่ใช่ <laughs> นั่นมันคนละเงินแล้วอ๋ออันไหนครับผมอันนี้นะ
อันนี้เงิน2
อ๋อ
ส่วนกับทองเหลือง1 ส่วน
เงิน2ส่วนกับทองเหลือง1ส่วนนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นตัวประสานใช่ไหมก็เอามายังไงเอามาทาเงี้ยเหรอ
หลอม ครับเอามาทาเผาไฟ
แล้วก็ติด เผาไฟ
ครับ
อ๋อ แล้วไอ้ขาวๆนี่อะไรครับเนี่ย
มันเป็นประสานทองครับ
ประสานทองนะครับอันนี้ก็คือเป็นผงเงินกับผงทอง
ผงทองเหลือง
ผงทองเหลืองกับผงเงินนะครับผม
ที่ผสมแล้ว
อ๋อครับแล้วก็ใช้ความร้อนเผา
ครับ
มันก็เชื่อมติดกัน
ครับผม
อ๋อนะครับผม แล้วเห็นมีพลอยเต็มเลยเนี่ยโอ้โหตัวนี้สงสัยหลายบาทพลอยนี้เอามาจากไหนครับเนี่ย
ครับ ก็สั่งกรุงเทพเจียครับ
สะออนี่นะครับท่านผู้ชมมีพลอยนะผมสั่งจากกรุงเทพเจียมานะมีทั้งพลอยห้อยนะครับ นี่มีเจียมานี่ก็เป็นพลอยอาด
ครับผม
นะครับหลายโอ้โหจำปงจำปานะครับผมแล้วจะดูยังไงเป็นตะขอมะนังนะ
ตอนนี้มีเบอร์ครับมีรันเบอร์แล้วก็มีเบอร์มันจะตีทุกตัว
มีรันเบอร์ อ๋อที่ก้านนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
running number นะครับผมก็เหมือนกับว่ามะนังก็จะตอกไว้ว่าตัวนี้
อืม
ตีเป็นตัวที่เท่าไหร่แล้วก็
อืม
ปีไหนนะครับผมมีหมดแล้วก็อะไรตรงนี้
มีที่จำปาครับ
อ๋อที่จำปา
ที่จำปามีด้วย
นะครับท่านผู้ชมก็จะมีต่อคำว่า
มะนัง
มะนังนะครับผมนี่แน่นอนเลยนะครับผมต่อคำว่ามะนังครับผม อ๋อดูแท้ปลอมตรงนี้นะ
ครับ
แล้วก็ มีกี่แบบเราทำเนี่ยมีกี่แบบ ผมเห็นเนี่ยนี่เขาเรียกอะไรครับผมอันนี้เป็นหงฉลุนะครับ
หงฉลุครับ ครับ
มีเป็นตัวไหนมีตัว top ตัวไม่ top ตัวแล้วผมเห็นพลอยเต็มเลยนี่อลังการมาก
ครับ อันนี้ตัว top ครับถ้าตัวไม่ top มันจะไม่มีพลอย
อ๋อถ้าตัวไม่ top พลอยตรงนี้จะไม่มีที่ตัวนะครับผม
ไม่มีครับ มีที่ตา
โอ้โหนี่ตัวนี้ก็เป็นหมื่นเลยนะ
ประมาณ 8-9 พัน
ประมาณ 8-9 พันนะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวนี้นะครับก็มีพลอยเขียวด้วยที่หน้าอกโอ้โหพลอยเยอะแยะมากมายนะผมตัวนี้หงพอง
ครับผม
ตัวต่อมา เอ๊บนี่
ไก่จิกครับ
อันนี้ไก่จิกนะครับโอ้ขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับผม
ครับ
อ๋อนี่นะครับประมาณฝ่ามือนะครับท่านผู้ชมก็เป็นไก่จิก อันนี้ก็พลอยเพียบเหมือนกันนะอกก็มีนะครับ
มันจะมี3ไซส์ครับที่ทำอยู่
อันนี้ก็มีต่ออันนี้มีต่อโค้ดด้วยเหมือนกันนะครับ790/79053ก็คืออาจจะเป็นตัวที่79ตัวที่790ในปี2553
ครับ
790ตัวแล้วผู้ชมคิดดูนะครับผมว่าโอ้โห ขนาดไหนนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับผมก็อันนี้ไก่อะไรนะเมื่อกี้นี้
ไก่จิกหางฟอง
ไก่จิกหางพองนะครับ ตัวต่อมา นี่นะครับผมตัวนี้สวยนะครับผมเป็นเหมือนหงใช่ไหม
ผงกระดูกครับ
เป็นหงกระดูกนะครับท่านผู้ชมอันนี้นะครับผมมีพลอยนะครับสวยขนาดไม่ใหญ่ครับท่านผู้ชมคือใส่กับนกกรงหัวจุกเนี่ยขนาดกำลังดีนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กแล้วก็ เป็นตะขอที่แข็งแรงนะครับทนทาน ก็อย่างนี้ก็เป็นงานดิบใช่ไหมอันนี้ยังไม่ได้ชุบ
ครับผมยังไม่ชกนะครับ
งานดิบเนี่ยดูจะสวยนะเพราะว่ามันจะเหมือนสามกษัตริย์แต่ว่าพอใช้งานไปสักระยะหนึ่งมันก็จะเป็นสีเดียวกันทั้งหมด
ครับผม
นะ ถ้าจะให้ดีก็อาจจะไปชุบทอง
ครับ
ชุบเงินชุบนิกเกิลอันนั้นแล้วแต่
ครับผม
แล้วมะนังแนะนำให้ชุบไหมหรือว่าให้ใช้แบบนี้
นี่เขาไม่ชุบครับตอนนี้เขาเล่นงานดิบ
เขาเล่นงานดิบนะครับอ๋อตอนนี้คือซื้อไปก็ว่ากันดิบๆไปเลยไม่ต้องมาชุบ
ครับครับผม
อ่ะเดี๋ยวผมให้มะนังสาธิตนะครับผมขั้นตอนในการทำตะขอ
ครับผม
สักนิดนึงนะพอเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่ากว่ามันจะมาเป็นไอตัวแบบเนี้ย
ครับผม
มันจะต้องมีกรรมวิธีอะไรบ้างครับผม
ครับผม
อันนี้ก็คือตอกลาย
ครับตกลายครับ
จากแผ่นอันนี้นะครับก็ตอกลายนะครับโดยมีเครื่องมืออยู่ 2-3 ชิ้นเองนะครับผม ก็ตอกลาย ด้วยความชำนาญนะครับทำด้วยความชำนาญ เริ่มมีลวดลายขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชม อ๋อนะครับผม ก็ละเอียดมากนะครับผมในแต่เครื่องมือแต่ละอันที่ตอกเนี่ยปลายของมันเนี่ยก็จะเป็นลายหนึ่งนะครับอาจจะเป็นลายโค้งลายตรงเส้นหนาเส้นบางนะครับผม ก็เรียกว่าเป็นงานมือนะครับผม พอตอกลายเสร็จแล้วยังไงต่อครับผม
เสร็จแล้วมาเผาไฟครับ
มาเผาไฟนะครับผม
ครับพอให้นิ่มแล้วก็มาตีให
ให้พองอ๋อ
้โป่ง ให้โป่ง
ชิ้นนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือเป็นชิ้นที่ ตอกลายแล้วนะครับก็จะมีลวดลายนะครับผมแล้วก็มาตอกให้มันโป่งพองขึ้นมาส่วนไหนพองก็ตอกให้พองนะครับที่ยังไม่พองก็คือแบบนี้อันนี้คือที่ยังไม่ได้ผ่านกรรมวิธีในการแกะลาย
ครับ
แล้วก็ยังไม่ได้ผ่านกรรมวิธีในการทำให้มันพองนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือ ผ่านกรรมวิธีนั้นแล้วนะครับผมอันนี้เป็น2อัน นะครับเปรียบเทียบกันนะครับโอเคพอแกะลายปุ๊บมาทำให้พองตามแบบเสร็จปุ๊บแล้วทำยังไงต่อ
ก็ปัดเชื่อมครับ
มาเชื่อมให้มานั่งสาธิตการเชื่อมหน่อย ครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวมะนังเนี่ยจะสาธิตการเชื่อมนะครับตะขอให้ดูนะครับว่าจะเชื่อมยังไงอ่ะมะนังลองทำให้ดูครับเชื่อมยังไง
ครับผม
ก็เริ่มต้นจาก อันไหนไม่เกี่ยวถอยไปนะครับ <laughs> จะเชื่อมแล้วนะครับอันไหนไม่เกี่ยวถอยไปถอยมาเรียบร้อยแล้วครับผมก็เดี๋ยวผมเก็บไว้ตรงนี้ นะครับผม อันนี้อะไรครับอันนี้
นี่เป็น แผ่นกันความร้อนครับ
เป็นแผ่นกันความร้อนนะครับผมก็ต้องมาเชื่อมมาเผาบนแผ่นกันความร้อนนี้
ครับแล้วก็
อันนี้ที่เชื่อมนี้เรียกว่าอะไรครับผม
เป็นไก่จิกครับ
ตัวอะไรครับผม เป็นไก่จิกนะอ๋อไก่จิกหางพอง
ครับมันเป็นไซส์
อย่างตัวนี้แต่ว่าเป็นไซส์เล็ก
ครับแต่ เป็นไซส์กลาง
อ๋อเป็นไซส์กลางนะอันนี้ตัวที่เสร็จแล้วนี่เป็นไซส์ใหญ่
ครับผม
อ๋อแล้วตัวนี้เป็นไซส์กลางนะครับผม
ครับใส่13ซี่ครับ
ใส่13ซี่พร้อมเผา
เรียกไม่มึงคอย กูย
ก็อันนี้นะครับ ประสานนะครับผม
สารเงิน
อันนี้อะไรครับที่หยอดลงไป
น้ำ
น้ำธรรมดา
ธรรมดาครับ
น้ำธรรมดาเลยเหรอ
ครับผม
ต่อไปเป็นขั้นตอนที่เรียกว่า <laughs> ต้องบุกตะลุยเข้าความร้อนหลายองศาแล้วครับผม แล้วมันนั่งเผาอย่างนี้ทุกวันเลยวะ
ทุกวันพี่
มีหน้าดำ
<laughs>
<laughs> เอ๊ะหรือผมก็เผาด้วยก็ไม่ทราบนะครับเนี่ย <laughs> แยกไม่ออกแล้ว นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมชมนะครับผม หาดูยากนะครับผมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราซื้อกันเนี่ย
ก่อน
คนที่ใช้เนี่ยซื้อสำเร็จเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่า ไอ้ที่มาของมันมันมาอย่างไงนะมันเริ่มจาก อะไรนะครับกว่าจะมาเป็นสวยๆอย่างนี้ให้เราใช้นะครับมันผ่านขั้นตอนแล้วมีกรรมวิธีมากมายนะครับผม
ทีนี้ต้องเอาให้เสมอก่อน ซ้ายขวา
ครับผม ต้องแต่งนะครับให้เสมอก่อนนะครับซ้ายขวาโอเค
ซ้ายขวา
เพราะว่าบางทีมันอาจจะเหลื่อมกันนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้มีเศษคมออกมาก็ต้อง
ครับ
ลบคมก่อนนะครับผม เริ่มแล้วนะครับผมก็เอามาทาบ อ๋อโอเค
ลองทาบดู
เอามาทาบนะครับผม
ว่ามันลงจังหวะหรือยัง
เอามาทาบเอามาทาบครับผม อ๋อก็ต้องมีแต่งที่ตัวด้วยนะครับผม เพราะว่ามันอาจจะยังไม่เรียบ
ครับมันไม่ถึง
นะครับมีบางส่วนยังไม่เรียบก็อาจจะประกบกันไม่สนิทนะครับผม เอาละ ตัวเรียบปีกเรียบ ก็ใช้น้ำยาประสานแบบเมื่อกี้ที่บอกนะครับผม ก็มีส่วนผสมของเงินนะครับทานะครับผม อ๋อเหมือนกาวเลยครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันเป็นกาวที่ใช้เชื่อมโลหะโดยผ่านความร้อนนะครับ ทาทั้งสองอันนะครับผมทั้งที่ตัวที่จะมาวางกับตัวแกนของมันนะครับ โอ้โหวันนี้ได้เห็นกับตาผมก็ครั้งแรกนะครับ วางลงไปแล้วนะครับผม ก็ต้องเล็งให้ดีนะครับผมให้มันสวยงามนะครับ ได้มุมได้ฉาก นะครับผม ต้องเล็งใช้เวลาเล็งนิดนึงครับผม เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ขั้นตอนต่อไป ก็เป็นการ เผานะครับผม ติดไฟแล้วครับผม มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ เอาละอันนี้อะไรครับน้ำเหรอ
ไหนครับ
อันนี้
เหล็กครับ
เหล็กอ๋อไว้กด
ไว้กด
แล้วเราต้องเผานานไหมครับแบบนี้
เผาให้ เงินมันละลายครับ
เผาให้เงินมาละลายนะครับผม
ก็ใช้ความร้อนพอสมควร
ให้เงินอันนี้ละลายแต่ว่าเงินเนี่ยมาเข้ากระเป๋าเราถูกป่ะ
ใช่พี่
<laughs> ใช่นะท่านผู้ชม มา เอาเผาแล้วนะครับผม แล้วเราจะดูยังไงว่ามันละลายแล้ว
มันเหล็กมันต้องแดงเกือบจะละลายครับไอแผ่นทองเหลือง
ครับก็คือเผาไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะแดงนะครับผมจนเกือบจะละลายเลย
มันจะติด
ถึงจะติดนะครับ ครับมะนังก็เผาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เผาก็คือขั้นตอนในการเชื่อมนะครับก็เชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จปุ๊บเชื่อมเสร็จแล้วยังไงต่อ
เชื่อมเสร็จแล้วใส่พลอยครับ
ใส่พลอยนะครับผมก็ หลังจากนี้มันจะมีขั้นตอนนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะให้มะนังสาธิตต่อนะครับในเรื่องการขั้นตอนต่างๆแล้วก็ ติดตามรายละเอียดได้ในรายการของเรานะครับผม สุดท้ายก็อยากให้มะนังกล่าวอะไรสักเล็กน้อยกับท่านผู้ชมเรื่องตะขอเรื่องอะไรของเราเนี่ยครับผมทั้งภาษาไทยแล้วก็ทั้งภาษายาวี
ครับผม ก็อยากฝากแฟนรายการเจาะสนามครับก็เป็นรายการที่ดีมากอย่างน้อยเราอยู่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็อยากจะให้มองงานศิลปะ แล้วก็มาช่วยงานศิลปะมาช่วยส่งเสริมอาชีพ
ครับ
ที่ จะทำให้พวกเราอยู่ อย่าง สงบสุขนะครับแล้วก็อยาก ให้คนไทยรักกัน
ครับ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 
แล้วก็อยากให้รายการนี้อยู่กับเรานานๆเพราะว่าอย่างน้อยถ้าไม่มีอาชีพนี้ ผมน้องๆ 7-8 คนก็ตกงานครับ
<laughs> ครับผม
จัด
อ่ะมานั่งพูดยาวีครับผม
ครับก็อยากอัสสลามุอะลัยกุม Minta lah we tengok รายการเจาะสนาม Jadi รายการเจาะสนามtu we kita ada kerja, ada อาชีพbela diri ครับผม Assalamualaikum.
ครับก็วันนี้นะครับรายการเจาะสนามนกผมนะครับแล้วก็ทีมงานขอขอบคุณมะนังนะครับผมที่ให้เกียรตินะครับกับทางรายการเจาะสนามนก
ครับ
ได้มาเจาะถึงนี่เลยนะครับไม่ค่อยมีใครได้เห็นนะครับงานของมะนังนี่เกิดแบบไหนนะครับขั้นตอนในการทำยากขนาดไหนนะครับเผานั่งความร้อนกันทั้งวันนะครับแล้วก็มะนังก็ ทำมานี่ก็เยอะนะครับตะขอแต่ละตัวเนี่ยต้องผ่าน QC ทั้งหมดกว่าจะออกไปสู่มือของผู้ใช้งานในตลาดตะขอในตลาดกรงนกด้านนอกได้นะครับผม ราคาตัวหนึ่งก็ผมคิดว่าไม่แพงนะครับกับตะขอระดับที่โหพลอยเต็มตัวเนี่ยราคาไม่ถึงหมื่นเนี่ยคิดว่าคนที่เล่นกันอยู่เนี่ย เต็มใจซื้อนะครับถ้ามองกันเห็นว่าทำยากขนาดนี้กันแล้วนะครับผม ก็ วันนี้นะครับเจาะสนามนกก็ขอกลับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพร้อมกับมะนังนะครับโอกาสหน้าก็เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับที่อื่นๆนะครับตลอนไปที่อื่นๆอีกกับรายการของเราในโอกาสต่อไปครับผมโอกาสนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณมะนังครับผม
ครับผม
นิตยสารเจาะสนามนก นิตยสารของคนรักนกแข่งขัน ทั้งนกกรงหัวจุก นกเขาชวา และนกเขาใหญ่ คนรักนกแข่งขันไม่ควรพลาด วางแผงทุกกลางเดือน เจาะทุกสนาม เจาะทุกช่างกรง เจาะทุกบ้านเซียน เจาะลึกเทคนิคและวิธีการเลี้ยงอย่างถูกต้อง นิตยสาร6โล่คุณภาพ พบนิตยสารเจาะสนามนกบนแผงหนังสือทุกกลางเดือน